สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สื่อเกาหลียกให้ดีลของศศลักษณ์กับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์เหมือนพาร์คชีซองไปซบแมนยูเผยบทสนทนา สื่อเกาหลีมองว่าดีลศศลักษณ์ซบชุนบุกคล้ายเส้นทางการค้าแข้งของพาร์คชีซองที่ไปอยู่กับแมนยูขณะที่เจ้าตัวเผยบทสนทนาที่คุยกับตำนานแข้งรายนี้ด้วย สื่อเกาหลีใต้มองว่าดีลของศศลักษณ์ไหประโคนที่ย้ายมาอยู่กับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์คล้ายเส้นทางการค้าแข้งของพาร์คจีซองในช่วงที่ไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดหลังทั้งคู่ต่างเป็นความหวังของคนทั้งประเทศที่อยากให้ประสบความสำเร็จ แบ็กซ้ายวัย ยี่สิบห้า ปี กลายเป็นนักเตะไทยคนแรกในรอบ สามสิบห้า ปีที่มีโอกาสลงเล่นในลีกสูงสุดเกาหลีใต้ หลังก่อนหน้านี้ถูกส่งลงสนาม สอง นัดในฐานะตัวสำรอง เกมที่เปิดบ้านชนะแดกู เอฟ ซี สองหนึ่ง และเกมถล่มกวางจู เอฟ ซี สามศูนย์ ซึ่งล่าสุดสื่อเกาหลีใต้มองว่าเส้นทางปัจจุบันที่ศศลักษณ์เผชิญไม่ต่างอะไรกับช่วงที่พาร์คจีซองย้ายไปอยู่กับยอดทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระทั่งพิสูจน์ตัวเองและประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ในสายตาแฟนบอลชาวไทย การที่ศศลักษณ์ย้ายมาเล่นที่เกาหลีใต้ ไม่ต่างกับคนเกาหลีใต้รู้สึกตอนที่พาร์คจีซองย้ายไปแมนยูไนเต็ด พวกเขาต่างหวังให้ศศลักษณ์ประสบความสำเร็จ ภาพที่ศศลักษณ์ถ่ายคู่กับพาร์คจีซองกลายเป็นประเด็นใหญ่ที่นั่น แม้ว่าเขาจะมีรูปร่างเล็ก สูงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร หนัก หกสิบสอง กิโล แต่เส้นทางการค้าแข้งของศศลักษณ์ก็มีส่วนคล้ายคลึงกับพาร์คจีซอง ขณะเดียวกันศศลักษณ์ยังเปิดเผยถึงโอกาสได้พูดคุยกับพาร์คจีซองทั้งในช่วงระหว่างการฝึกซ้อม และหลังจบเกมที่เปิดบ้านชนะกวางจู เอฟ ซี สามศูนย์ โดยเกมนั้นเขาถูกส่งลงมาเล่นในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายในตำแหน่งกองกลางตัวรับว่า เขาเข้ามาถามผมว่าเป็นยังไงบ้างกับที่นี่กับที่ไทยแตกต่างกันไหมผมก็บอกว่าต่างกันเยอะทั้งเรื่องร่างกายจังหวะฟุตบอลและกับเพื่อนร่วมทีมก็ยังใหม่ ซึ่งผมก็พยายามศึกษาว่าแต่ละคนเป็นยังไง เขาอาจเห็นผมกังวลมั้งครับก็เลยเข้ามาถามและเขาก็บอกอยู่ว่าตอนอยู่บุรีรัมย์ก็เห็นเล่นกองกลางบางแมตช์นะ ผมก็บอกว่าใช่ครับแต่ไม่ได้เล่นตลอดเพราะตำแหน่งของผมจริงๆคือแบ็กซ้ายหรือวิงแบ็กซ้าย เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลพยายามทำงานหนักต่อไปศึกษาเพื่อนและซึมซับบรรยากาศที่นี่ก็ย้ำว่าไม่ต้องกังวลก็เป็นเรื่องที่ดีที่เขาเข้ามาคุยด้วยทำให้ผมรู้สึกดีขึ้น อยากมีโอกาสลงเล่นให้มากขึ้นพยายามทำผลงานให้ดีและอยากคว้าแชมป์กับทีมที่สำคัญเป้าหมายใหญ่ที่สุดผมอยากมีโอกาสอยู่ที่นี่ต่อ คือได้เซ็นสัญญาถาวร สำหรับศศลักษณ์ไหประโคนย้ายจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาอยู่กับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์โดยสัญญายืมตัวเบื้องต้นหกเดือนพร้อมออปชั่นซื้อขาดในกรณีทำผลงานได้ดี ขณะที่โปรแกรมต่อไปมีคิวออกไปเยือนชองนำ เอฟ ซี วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ สื่อกัมพูชาระบุ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศกัมพูชามีความมั่นใจมากที่จะคว้าสิทธิ์การเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเฉพาะสนามกีฬาแห่งชาติกัมพูชามรดกเตโชที่ได้รับการกล่าวขานว่าดีขึ้นทุกวันและพร้อมเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ ข้อเสนอข้างต้นโดยสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศกัมพูชาที่ผ่านการประชุมสภากีฬาแห่งกัมพูชาครั้งที่ สามสิบสอง และนำเสนอต่อสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียน ตามเว็บไซต์ของซาเบกัมพูชาจะเป็นประเทศเจ้าภาพการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างแน่นอน สนามกีฬาแห่งชาติเตโชค่อยๆเสร็จสิ้น เพื่อเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระดับสูง เรามั่นใจว่ากัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพได้อย่างแน่นอน สำหรับทีมชาติไทยที่เป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้โดยการเป็นแชมป์ห้าสมัยส่วนแชมป์เก่าเวียดนามก็หวังมาป้องกันแชมป์ ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่จะลงทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกที่มองโกเลียเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ตุลา ในกลุ่ม เจ ซึ่งประกอบไปด้วยทีมชาติไทยมาเลเซียลาวและมองโกเลียเจ้าภาพ ล่าสุดเซวาราดเวนดาการามเฮดโค้ชชาวสิงคโปร์ของทีมชาติลาวได้ประกาศรายชื่อนักเตะก่อนตัดตัวออกมาแล้ว สามสิบสี่ คน ผู้เล่นสำคัญของทีมชุดนี้อาทิสรศักดิ์ธีระวงศ์ในด่านดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีจากชุดซีเกม สองพันสิบเก้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์และบุญพระจันทร์บุญคงมิดฟิลด์ตัวริมเส้นวัย ยี่สิบ ที่ฟอร์มกำลังแรงยิงไปแล้ว สาม ประตูในลีกและกำลังนำเป็นดาวซัลโวสูงสุดของลาวในฤดูกาลนี้ จากทีมช้างน้อย เอฟ ซี ขณะที่ทีมชุดนี้ของทีมชาติลาวแกนหลักส่วนใหญ่มาจากสโมสรช้างน้อย เอฟ ซี จำนวน เจ็ด คน เอสไล เอฟ ซี แปด คน และยังมีนักเตะนอกลีกที่ผ่านการคัดตัวอีก เจ็ด คนจะเริ่มเข้าแคมป์เก็บตัวระหว่างวันที่ เก้า กันยาโดยทีมชาติลาวชุด ยู ยี่สิบสาม จะมีโปรแกรมลงสนามนัดแรกพบกับเสือเหลืองมาเลเซียในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ นฤบดินทร์วีรวัฒโนดมแบ็คขวากัปตันทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเผยชักชวนพีรดลฉ่ำรัศมีกองกลางกัปตันทีมเขี้ยวสมุทรมาร่วมทัพปราสาทสายฟ้าทุกวันในช่วงเก็บตัวแคมป์ทีมชาติไทยจนเป็นเหตุให้ย้ายมาร่วมทีม ตามที่ก่อนหน้านี้ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งอีสานใต้ของศึกไทยลีกได้คว้าตัวพีรดลฉ่ำรัศมีกองกลางกัปตันทีมเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้มาร่วมทัพด้วยค่าตัว สิบ ล้านบาท ล่าสุดนฤบดินทร์แบ็คขวากัปตันทีมและพีรดลฉ่ำรัศมีได้ออกมาสัมภาษณ์ผ่านเพจฟุตบอลร้อยแปดถึงประเด็นดีลที่พีรดลตกลงย้ายมาร่วมทัพปราสาทสายฟ้า โดยนฤบดินทร์เปิดเผยในไลฟ์สดในช่วงแคมป์เก็บตัวทีมชาติไทยในช่วงลุยศึกฟุตบอลโลกที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ตนได้มีการพูดคุยและชักชวนให้พี่นิวมาร่วมทีมและเล่นด้วยกันที่บุรีรัมย์ เพราะเวลาที่บุรีรัมย์เจอกับสมุทรปราการพี่นิวเล่นดีทุกครั้งเลยอยากให้มาเล่นด้วยกันพี่นิวพยายามบ่ายเบี่ยงบอกว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่เขาจะคุยกันเรื่องนี้แต่ผมก็พยายามชวนคุยทุกวัน ในระหว่างนั้นพีระดลที่นั่งอยู่ในไลฟ์สดในรายการ ถึงกับลุกขึ้นมาพูดได้ว่าถ้าช่วงเก็บตัวทีมชาติมีเวลาสองเดือนต้นก็พูดเรื่องนี้ทุกวันจริงๆแต่ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรเพราะยังมีสัญญาอยู่กับทีมแต่ก็อย่างที่ต้นบอกอยากให้เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่คุยกันมากกว่า หากถามว่าผมอยากไปไหมในช่วงที่ต้นชวนก็ต้องบอกว่าตัวผมมีเป้าหมายในการเล่นฟุตบอลอยู่ผมอยากเป็นแบบไหนซึ่งแน่นอนทุกคนต้องการประสบความสำเร็จทำให้ก่อนที่จะย้ายมาที่นี่ผมได้มีการพูดคุยกับสโมสรแล้วว่าสโมสรมีแนวทางอย่างไรแต่มันก็ไม่ตรงกับเป้าหมายของผมทำให้เมื่อดีลเข้ามาทำให้ผมเลือกตัดสินใจที่จะออกมาพิสูจน์ตัวเองในครั้งนี้ บีจีปทุมยูไนเต็ดแชมป์โตโยต้าไทยลีกเซ็นสัญญาคว้าตัวณัฐพลวรสุดกองกลางจากนครปฐมยูไนเต็ดทีมดังในศึกไทยลีกสองเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการพร้อมใส่เสื้อหมายเลขยี่สิบแปดให้กับทัพเดอะรับบิทในการลงป้องกันถ้วยแชมป์ มิดฟิลด์วัยยี่สิบสี่ปีถือเป็นผู้เล่นที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นอย่างมากในศึกไทยลีกสองลงสนามสามสิบห้านัดทำไปสองประตูและมีส่วนสำคัญพานครปฐมยูไนเต็ดจบอันดับสามของลีกพร้อมกับผ่านไปเล่นในรอบเพย์ออฟเพื่อหาทีมเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกก่อนจะแพ้ขอนแก่นในรอบชิงชนะเลิศผ่านการเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดอย่างน่าเสียดาย นอกจากนี้ณัฐพลยังเคยมีชื่อติดทีมชาติรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีในการเข้าไปเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเตรียมลงแข่งขัน ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียเมื่อปี สองพันยี่สิบ ก่อนถูกตัดชื่อออกจากภายหลัง ฮาจิเมะโฮโซไกอดีตกองกลางของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและทรูแบงคอกยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงประสบการณ์ พร้อมเปรียบเทียบทีมฟุตบอลลีกสามลีกที่ตนเคยผ่านการค้าแข้งในรายการ เจ ลีก Playing Asia สำหรับไทยแล้วต้องให้ค่าตัวกับนักกีฬาต่างชาติสูงพอๆกับยุโรปสำหรับผมได้รับการดูแลและความเป็นต่างชาติมาถึงไทยรู้สึกว่าทุกคนให้การประเมินสูงมาก แต่ทว่านักกีฬาที่รับข้อเสนอจากเจลีกก็มีเยอะรวมถึงนักกีฬาคนไทยด้วยแต่พอไปเจลีกแล้วค่าเหนื่อยก็จะลดลง นอกจากนี้โฮโซกายยังกล่าวถึงบรรยากาศในการฝึกซ้อมในไทยลีกกับเจลีกนั้นแตกต่างกัน บรรยากาศการฝึกซ้อมแตกต่างจากเจลีกโดยสิ้นเชิงตอนไปถึงเมืองไทยครั้งแรกผมรู้สึกว่าที่นี่ซ้อมกันแบบสบายแต่พอลงแข่งขันจริงดุเดือดมาก โค้ชหละอิสระศรีทโลยืนยันไร้กังวลเรื่องความกดดันเหตุทำงานโค้ชต้องรับมือกับแรงกดดันทุกเวลาอยู่แล้วเผยตั้งแต่เรื่องคัดตัวนักเตะมักมีคำถามตามมาตลอดชี้แจงเราแบ่งงานเป็นระบบทั้งสองฟอร์มสถิติประสบการณ์และคนที่ไปเล่นได้ชี้รูปแบบเป็นยังไงยังตอบไม่ได้เพราะสิ่งสำคัญตอนแรกคือขอให้ได้ตัวผู้เล่นมาก่อน โค้ชหละอิสระศรีทโลผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยที่ดูแลทีมชุด ยู ยี่สิบสาม โดยตรงออกมาสัมภาษณ์กับสื่อถึงการเตรียมรับแรงกดดันต่างๆในช่วงนี้ว่า ในมุมมองของโค้ชผมว่าโค้ชทุกคนแหละครับ คือเราทำงานโค้ชต้องเตรียมตัวรับมืออยู่แล้วในเรื่องของความกดดันเอาแค่เรื่องการคัดตัวผู้เล่นมันก็มีคำถามอยู่แล้วซึ่งก็ต้องบอกว่าทุกอย่างมันต้องคุยกันทั้งเรื่องฟอร์มสถิติประสบการณ์ และเรื่องที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันคือเขาต้องไปเล่นกับเราได้นะตอนนี้ ถามว่าเรื่องของการฝึกซ้อมและเรื่องต่างๆเราเตรียมตัวอะไรเราเตรียมพร้อมอยู่แล้วเรามีทีมคอนเซปต์ของเราอยู่แล้วพอถึงสนามเราวางซ้อมได้เลยเพราะทุกอย่างมีการเตรียมพร้อม ส่วนช่วงแข่งขันจริงๆมันเป็นรูปแบบของโค้ชแต่ละคนอยู่แล้วลักษณะผู้เล่นเป็นอย่างไรในระบบสี่ ระบบสามซึ่งตอนนี้ผมก็ยังตอบไม่ได้เพราะว่าเราขอให้ได้ตัวผู้เล่นมาก่อน